อ่ะสวัสดี เอฟ ซี นะครับสวัสดีพร้อมยังพี่ เดี๋ยวพาไปเที่ยว นะไปกันเลย อ่ะ โอเคใกล้ถึงแล้ว เอฟ ซี รอแป๊บหนึ่งนะ รอกันแป๊บหนึ่งอึดใจเดียวพี่อึดใจเดียวนะไม่นาน
อ่าวันนี้มากับใครครับ
อ่าวันนี้มากับแซมมี่นะน้องแซมมี่วันนี้ก็เป็นลูกศิษย์ของบังยาเหมือนกันนะฝีมือ
อ่าโอเคครับ
ชุดฝีมือทั้งนั้นพาไปออกสอนพื้นที่เลยนะไปดูกัน ที่ตามหลังมานั่นเป็นรถของของทีมกู้ชีพนะครับกู้ชีพ กู้ภัยของอบตอ่าวนางนะตามหลังมา แจ้งมาว่ามีงูจงอางกระดาษใหญ่ เดี๋ยวก็ไปรอลุ้นกันดูนะ นี่เข้ามาในบ้านแล้ว อ่ะไปแซมมี่ ไปกันเลย อันนี้เป็นน้องฉานะบางฉา
ดีครับ
ทีมกู้ภัยของอบตนางคนนี้เป็นลูกศิษย์บางยาเหมือนกันนะคนนี้สิบเอกเหมือนกันคนนี้ก็เป็นน้องแสนแซมมี่นะไปกันเลย ฮะ เอาป้าอยู่ ไหนอ่ะ โอ้ย
โอ้ก่อนพูดเดี๋ยวนะ อ้าว
อ๋อกลัวคนกลัวคนตกใจขึ้นต้นไม้
เอาที่เกียวลงมา
ใช่
ไหนที่เกียวมีไหม
มันขึ้นตามไม่ได้แบบนี้มันต้องเกี่ยวลงมา อันนี้เป็นงูจงอางนะครับเป็นงูจงอาง กำลังเลื้อยขึ้นต้นไม้ น้องจ้ามานี่ ตัดนี้เลยมาตัดนี้เลยไอ้น้องบอลเฝ้าตัดนั้น น้องจ้ามานี่เลย อ่ะเดี๋ยวดูนะ เบาๆนะครับเบาๆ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  ไม่โดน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  เออเออ นั่นแหละนั่นแหละ อ๋อเบาๆลงมาเลยเออ
เสียงเนี่ยนะ
เอาให้น้องฉา นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เคสนี้ให้น้องฉานะนี่เรามาสอนกันหน้างานเลย เอาจับหางเลยเนาะจับหางเลยจับหางเลย
เดี๋ยวใจเย็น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 
เบาๆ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 เลยเออจับหางเลย
ใจเย็นใจเย็น
ตัวนี้เป็นจงอางตัวเมีย นะตัวนี้เป็นจงอางตัวเมีย รู้ได้ไงว่าตัวเมียอ่ะดูหางเล็กๆนะครับดูโคนหางตรงนี้เล็กๆถ้าเป็นตัวผู้โคนหางมันจะใหญ่นะเราดูกันง่ายๆนะ เอฟ ซี ทุกคนจำไว้นะครับดูไว้เลยดูไว้เลยจำไว้เลย อ่ะนี่เป็นจงอางเพศเมีย ตัวนี้ ถ้าเกิดจงอางเพศเมียอยู่แถวไหนจะมีตัวผู้เข้ามาหาตัวเมียนะครับ ก็
ระวัง <coughs> ระวังนะครับ
จะอือหืออือหือระวัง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  ระวังด้วยน้องจ๋าระวังด้วย
ระวังบิดนะครับ บิดนะครับ อ่า ถอยไปเลย
อ่าถูกต้องถูกต้อง
ยกงูขึ้นเลยอันนั้นปล่อยรูดไปเลย โอเค
อ่านี่เราใช้เวลาไม่นานนะครับเราใช้เวลาไม่นานจริงๆในการช่วยเหลือชาวบ้านนะครับเพื่อความปลอดภัยโอเคอ่าเจ้าของบ้าน ถ่ายไหม
มายืนข้างๆข้างหลังข้างหลังก็ได้ โอเค อ่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยยกก้าทียกก้าที อ่าเอา เจ้าของบ้านไม่ถือเหรอ โอเค ก็เป็นงูจงอางไซส์ประมาณสามเมตรนะครับเป็นงูจงอางไซส์ประมาณสามเมตรก็ออกหากินนะครับตามภาษางูตัวเมียก็ออกหากินข้างล่างมันแรงพี่นะช่วงนี้มันแรงก็พี่เห็นสภาพอยู่ว่ามันแรงแล้วก็งูจงอางตัวเมียก็เข้ามาหากินในพื้นที่รอบๆบ้านนะครับหากินงูเล็กหากินพวกตะกรวดก็ ปัญหาก็คือว่าถ้าเกิดตัวเมียยังอยู่แถวนี้นะครับ ถ้าเกิดตัวเมียยังอยู่แถวนี้ตัวผู้ก็จะมาหาตัวเมีย นั่นคือปัญหาว่าทำไมช่วงนี้เราเจอจงอางกันเยอะนะครับตัวผู้ที่อยู่ในป่ามันจะได้กลิ่นตัวเมียก็จะมาหาตัวเมียเพื่อผสมพันธุ์กันนั่นเองนะครับ อาการแบบนี้จะหมดไปหลังสงกรานต์นะพี่ช่วงประมาณเมษาปลายปลายเมษานี่คือมันจะหมด ก็มันจะเริ่มเข้าหน้าฝนฝนตกก็งูก็จะกลับเข้าไปในป่าเหมือนเดิมโดยปกตินะครับก็ตัวนี้เราจับได้แล้วก็จะเคลื่อนย้ายฝากทีมงานของอบตอ่าวนางหน่วยกู้ภัยของอ่าวนางนะครับปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับไปหาพื้นที่ที่เหมาะสมปล่อยต่อไปนะครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ว่ามาโชว์อย่างนั้น
ได้
งานยุ่งมากเนี่ย
นี่ทุกวันครับ
นี่ดูว่าเนี่ย
ทุกวัน
เออได้ช่วยไว้นะแต่ว่าต้องปลอดภัยเราต้องให้ให้มันใจก่อนทำไมปลอดภัยถึงสุดเลยอย่าไปยากอย่าไปไอ้ดอนกับมันไม่ได้ทำไมประมาณนี้โอเคน้องเอา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก ขอบคุณมากขอบคุณมากอ่า เอฟ ซี ฝากกดไลค์กดแชร์กันนะพี่ฝากกดไลค์กดแชร์กันไปด้วยนะครับบังฉานะนี่ก็เป็นฝีมือคนช่วยชาวบ้านมีจิตอาสาเหมือนกันนะโอเคสวัสดีครับ